ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ในวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตท่านประธานได้ใช้สไลด์อยู่ประมาณสักสิบห้าแผ่นแต่ว่าจะไม่ลงลึกรายละเอียดที่จะซ้ำกับเพื่อนสมาชิก ประเด็นแรกอยากจะกราบเรียนท่านประธานก่อนนะครับว่า อยากให้ใครก็ตามนะครับที่อยู่ในทีมของท่านพลเอกประยุทธ์ได้กรุณาเอาคลิปเหล่านี้ครับไปให้ท่านดูด้วยและท่านจะรู้ความจริง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยครับท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยท่าทางจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็เป็นคนที่ราศีตกอะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยท่านต้องใจเย็นๆแล้วท่านฟังพวกเราเนี่ยท่านจะรู้แล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลังจากที่พวกเราอภิปรายเรื่องงบประมาณจบเนี่ยครับท่านยิ่งจะมีปัญหาแล้วก็ จะหงุดหงิดมากกว่านี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับเราจะไปอภิปรายกับท่านอีกครั้งหนึ่งช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็วๆนี้แหละครับ ท่านประธานครับเผื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งฮะ ผมท่านประธานเองเนี่ยเราเป็นสสในการพิจารณางบประมาณมาหลายครั้งผมถือว่าในสภานี้ไม่มีใครที่จะมีอาวุโสหรือว่ามี วุฒิภาวะแล้วก็เป็นหลักของฝ่ายนิติบัญญัติได้เท่าท่านประธาน แต่คราวนี้ในการจัดงบประมาณครั้งนี้ฮะท่านประธานครับมันเป็นอะไรที่ผมถือว่าเลวร้ายที่สุดนะครับ มันไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยครับ และจัดงบประมาณเนี่ยไม่ได้เอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งในการจัดงบประมาณ ผมจะขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าการจัดงบประมาณครั้งนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการแบ่งเค้ก เป็นการจ่ายค่าไถ่ให้กับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคอันนี้ผมตรงๆกับท่านพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่าณวันนี้เนี่ยครับท่านพลเอกประยุทธ์ต้องรู้ครับ ว่าชาวบ้านยากจน ชาวบ้านเดือดร้อน ค้าขายไม่ดีมีปัญหาโควิดมีปัญหาเศรษฐกิจ หลังสุดนะครับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ย ขายสินค้าเกษตรไม่ได้ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงแต่ค่าแรงถูก อเนจอนาถที่สุดนะครับเรานั่งจัดงบประมาณกัน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท แต่ประเทศไทยทุกวันนี้นะครับยังมีเด็กนักเรียนที่ไม่มีเงินจะเรียน ครูบอกให้ ไปทำอะไรก็ได้สุดท้ายเด็กต้องฆ่าตัวตาย แบบนี้ได้เหรอครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานว่ามันมีประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายมาสองวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบหาเสียงเป็นการงบหาหัวคิวเป็นการงบที่จะ แจกจ่ายให้พวกพ้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและจะย้ายพรรคไปอยู่ฝ่าย พรรคร่วมรัฐบาล ได้พิเศษครับ ที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่าถ้าท่านประธานเห็นในงบขาวคาดแดงรายละเอียดของงบประมาณเนี่ย มันรับไม่ได้ครับ แบบนี้มันต้องถือว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบายและคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในขณะที่ท่านปฏิวัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะ ตอนนี้ท่านโดน บีบคอแล้วเหรอครับ ท่านไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรัฐมนตรีเหลืออยู่เลยเหรอครับ ผู้บัญชาการทหารบกคนเก่งไปไหนแล้วครับ ท่านประธานครับผมจะลงรายละเอียดนะครับว่าขอสไลด์แผ่นแรกครับ งบประมาณทั้งหมดเนี่ยครับ ผมจะเน้นสี่เรื่อง เรื่องแรกนะครับก็คือเน้นงบทหารครับ อันที่สองก็คือมุ่งผลาญภาษีครับ อันที่สามก็คือได้ทีก็จะทุจริตครับ และเจ็บแสบที่สุดก็คือปิดบัญชีกลับบ้านครับ ท่านประธานครับ งบอันแรกเรื่องเน้นงบทหารเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกเราอภิปรายไปเยอะละพี่น้องประชาชนก็รู้ครับ เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ คนที่มาสร้างอู่เรือดำน้ำเป็นครูสอนภาษาจีนและมีการ จะขอซื้อ เอฟ สามสิบห้า จะไปรบกับใครอะครับ จะไปช่วยรัสเซียกับยูเครนรบกันเลยครับ เรื่องอาวุธเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วครับท่านประธานครับ แต่ว่ามุ่งผลาญภาษีเนี่ยครับท่านประธานครับ ผมเรียนท่านประธานว่าขอให้ท่านประธานลองดูสิครับว่าณวันนี้เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องการจัดงบประมาณที่ศูนย์เปล่าจริงๆและไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มเลยครับ มีแต่จะสร้างหนี้เพิ่มให้พี่น้องประชาชน ท่านประธานครับณวันนี้นะครับในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราตั้งเงิน เป็นการบริหารหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาท แต่ท่านใช้ต้นเงินแค่แสนล้านนะครับดอกเบี้ยทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใช้อีก สองแสนหกหมื่น ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับว่าในงบฐานภาษีเนี่ยขอท่านประธานไปเร็วๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออะไรครับท่านประธานครับท่านลองดูสิครับไอ้ตัวนี้เนี่ยครับ งบของกระทรวงคมนาคม ก่อนปีหกสองนะครับ ปกติเฉลี่ยตามหัวตามความยากจนตามเศรษฐกิจตาม จี ดี พี ตาม จี พี พี ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาค ภาคไหนยากจนหน่อยรัฐบาลก็ช่วยเยอะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับปีนี้ยิ่งอเนจอนาถครับท่านประธานครับผมขออนุญาตตัวหนังสืออาจจะเล็กหน่อยนะครับแต่ท่านประธานดูตามผมนะครับ กระทรวงคมนาคมได้งบไปทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้านของงบประมาณประเทศครับจาก สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านเนี่ยครับ โตขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และงบไปอยู่ที่ไหนครับท่านประธานครับ อันแรกก็คือรัฐบาลใช้งบในการก่อสร้างถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดแล้วเป็นเงินก่อสร้างของคมนาคมอยู่ ห้าแสนล้านบาทครับ ผมเจาะลึกไปเฉพาะเอากรมทางหลวงและทางหลวงชนบทนะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกได้กล่าวไว้แล้วนะครับมันตลกดีตรงที่ว่าเราทำไมมีสองหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งก็แสนสองหน่วยงานหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นล้าน ค่าใช้จ่ายก่อสร้างมากที่สุดถึง หนึ่งจุดห้าแปด แสนล้าน เรียกได้ว่าเป็นงบก่อสร้าง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการก่อสร้างทั้งประเทศครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ มันมีงบประมาณเกี่ยวกับใช้เงินกู้ผูกพันและมีผลกระทบต่อการคลังมากที่สุดนะครับส่อว่าจะมีการตั้งงบกินยาวข้ามปี ผมเรียนท่านประธานว่างบ ห้า อันดับแรกนะครับ กระทรวงคมนาคมเนี่ยมีงบผูกพันไว้ สามแสนล้าน เฉพาะ ปีนี้นะครับ งบอันใหม่อีก ห้าหมื่นเก้าพัน ล้าน อันนี้มากกว่ากระทรวงมหาดไทยมากกว่ากระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำ ขออนุญาตท่านประธานไปเร็วๆอีกนิดครับ ในงบส่อโกงเนี่ยครับ ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนพี่น้องบุรีรัมย์ ชื่นชมครับ มีสนามกลางปี มีสนามกีฬา มีการพัฒนาประเทศเยอะแยะครับ จากจังหวัดที่ถือว่า ต้องตำน้ำกิน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ในระดับต้นๆ แต่ท่านประธานครับ มันผิดปกติตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าก่อนปี หกสอง งบประมาณปกติอย่างที่ผมเรียนท่านประธานไว้ แต่งบประมาณปีต่อๆมาตั้งแต่ รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารปี หกสอง ครับ มันเปลี่ยนไปเยอะครับ เปลี่ยนโดยที่มันไม่มีเหตุมีผล และผมคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์ เปลี่ยนเพื่อที่จะเอางบประมาณลง เอาตังทอน เอาหัวคิว ผมขออนุญาตไม่ได้กล่าวอ้างนะครับ แต่ท่านประธานลองดูสิครับ จากสภาพัฒน์นะครับ เขาบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่กับบุรีรัมย์ ประชากรเชียงใหม่อยู่ล้านเจ็ด แปด ประชากรบุรีรัมย์อยู่ประมาณสัก ล้านห้ากว่า แต่ว่ารายได้ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำรายได้นักท่องเที่ยว มีคนเข้าไปจับจ่ายใช้สอย เขาถือว่าเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศไทย เพราะเป็นหัวเมืองภาคเหนือเป็นศูนย์ระเบียงเศรษฐกิจ แต่ท่านประธานครับ บุรีรัมย์เราไม่ว่ากันนะครับ เขาอาจจะไต่ระดับขึ้นมาเป็นอันดับ สามสิบสอง แต่ท่านประธานลองดูงบสิครับว่ามันต่างกันแค่ไหนครับ กระทรวงคมนาคมให้งบในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท แต่บุรีรัมย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จังหวัดเดียว หกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ ซึ่ง บุรีรัมย์มากกว่าเชียงใหม่ สองเท่าครับ ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมจะต้องขอเรียนนะครับว่า อย่างเรียกแบบนี้ครับ ผมจะเรียกงบอะไรดีครับท่านประธาน กรมทางหลวงเนี่ยโตเข้าไป สี่จุดแปด ขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ งบบำรุงอีก สองจุดสอง หมื่นล้าน งบกรมทางหลวงชนบทอีก สองจุดแปด เป็นงบบำรุงทางอีก หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน งบกรมเจ้าท่า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบบำรุงอีก หนึ่งจุดห้า พันล้าน เงินเหล่านี้ไม่ว่ากันท่านประธานครับ แต่ว่าผมขออนุญาตต้องชื่นชม ท่านอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒินะครับ เขาได้ทำตัวเลขให้ผมดูและผมเห็นชัดเจนนะครับ ขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ งบบำรุงทาง บุรีรัมย์นำโด่งครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาบอกมาตรฐานจะอยู่ที่หนึ่งแต่บุรีรัมย์เนี่ยได้เข้าไป สี่จุดสองเก้า เท่า สุรินทร์ได้ไป สามจุดห้าแปด เท่า ไม่ว่ากันครับท่านประธานครับแต่สิ่งที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับนี่มีงบ สนามบินอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านลงบุรีรัมย์นะครับ แต่ท่านประธานครับต้องชี้ให้เห็นเลยครับว่าพลเอกประยุทธ์จริงใจในการที่จะตรวจสอบเรื่องทุจริตหรือไม่ ขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ ประเทศไทยได้รับการยกย่องอันดับต้นๆก็คือการทุจริตคอร์รัปชันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศประเทศไทยเราอยู่อันดับหนึ่งร้อยเก้าครับ ตกต่ำมาตลอดตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาบริหาร ผมเรียนท่านประธานว่าที่ผมอนาจใจก็คืองบตรวจสอบในการที่จะดูแลการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีแค่ล้านหกแสน และมีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นงบเกี่ยวกับการ บริหาร ป้องกันการทุจริตมีประมาณห้าล้าน เศษเศษ อย่างนี้เหรือครับมีความจริงใจในการที่จะดูแลงบประมาณให้ มีความโปร่งใสกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับสิ่งที่ผมมีความตั้งใจอยากจะพูดอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเหมือนกับที่ผมได้เห็น ขออนุญาตแผ่นต่อไปครับ ท่านประธานครับมันมีอีกหลายโครงการนะครับอันนี้เนี่ยเป็นโครงการของรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในการกำกับดูแลของทาง กระทรวงคมนาคม รัฐวิสาหกิจทุกอันเนี่ยโตหมดเลยครับ สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานก็คือว่าผมจะแตะไว้เพียงเบาๆนะครับ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการท่าอากาศยานสนามบิน เอาง่ายๆก็คือสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับขออนุญาตต่อเลยนะครับ เป็นการสร้างสนามบินที่จะให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้โดยสารการคัดกรอง ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยครับเป็นการสร้างรถไฟ เชื่อมต่อสามสนามบิน ไปเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเจ้าสัวครับผมขออนุญาตบอกได้เลยฮะเป็นข่าวทั่วไปก็คือบริษัท ซี พี ครับ เขาบอกว่า ซี พี เนี่ยจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปรากฏว่าขอเลื่อนไม่จ่ายถึงเวลาก็อ้างแล้วก็รัฐเองโดยกระทรวงคมนาคมก็ยอมให้ผ่อนปรนนะครับบอกว่าผ่อนจ่ายได้ไปเจ็ดปีไอ้นี่ยังไม่หนำซ้ำนะครับท่านประธานครับยังยอมให้เอางบที่จะต้องเบิกจ่ายจากรัฐเนี่ยครับ แทนที่จะต้องให้หกปีกับต้องจ่ายให้เขาเร็วอีกสามปีสรุปก็คือเงินจากบริษัทที่จะประมูลไม่ได้เรายังต้องชะลอให้เขาเจ็ดปีแต่ของเรากลับยืดให้เขาเอาเงินให้เขาเร็วอีก สามปี อันนี้อีกโครงการหนึ่งนะครับการสร้างรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศปรากฏว่าช้าทุกโครงการครับ ห้าปีต้องเรียนท่านประธานว่าเพิ่งสร้างไปได้ สามจุดห้า กิโล ท่านประธานครับผมขออนุญาตว่าจะไปเร็วอีกนิดนะครับเป็นการก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องโครงการคัดกรองสนามบินของการท่าอากาศยานที่สุวรรณภูมินะครับต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นแปด พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ที่สนามบินอีกหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหาดใหญ่ภูเก็ตดอนเมืองนะครับก็อีกประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่าล้าน ผมขออนุญาตว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาใช้วิธีตั้งงบ จากหน่วยงาน และสภาแห่งนี้ก็ควบคุมไม่ได้ครับ ตรวจสอบไม่ได้ครับแต่ท่านประธานเชื่อไหมครับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจใดๆก็ตามนะครับ ถ้าจะกู้เงินถ้าจะทำอะไรแล้วรัฐบาลจะต้องเป็นคนค้ำประกันอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกท่านประธานว่าสิ่งที่เรารับไม่ได้คือเรื่องนี้ครับ ขออนุญาตสไลด์แผ่นต่อไปครับท่านประธานครับ อันนี้ครับที่เมื่อวานเนี่ย เรื่องมอเตอร์เวย์ครับขออนุญาตมอเตอร์เวย์ เรื่องนี้ครับเมื่อวานนี่ท่านสส อาจารย์สุรเชษฐ์ได้มีการอภิปรายไปล่วงหน้าแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับนอกจากคุณสร้างไม่เสร็จยังไม่พอนะครับปีนี้ไม่มีงบแต่มีการควบคุมงาน และที่ดีที่สุดคืออะไรครับมอเตอร์เวย์นครราชสีมาบางปะอินคุณกับของบเพิ่มจากครม.ได้อีกครับ หกพันเจ็ดร้อย ล้านและผมก็ทายได้เลยว่าท่านพลเอกประยุทธ์ก็ต้องให้ครับ และมีมอเตอร์เวย์บางใหญ่เมืองกาญอีกนะครับอันนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ประโยชน์แค่ไหนยังไงมันจะเหมือนกับบางปะอินโคราชหรือเปล่าแต่ตัวนี้เนี่ยครับจะเข้าครม.มีงบก่อสร้างอีก ห้าหมื่นห้าพัน ล้านและจะต้องมีการ ขอค่าเวรคืนอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน ซึ่งทั้งหมดที่ผมเรียนท่านประธานนี้ครับผมจะสรุปตรงนี้ครับท่านประธานครับ งบทั้งหมดเนี่ยครับ มันส่อให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเงินในงบประมาณนอกงบประมาณทั้งทางรางทางน้ำทางบกทางอากาศ ค่าชดเชย และค่าไถ่ต่างๆแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการรีดไถเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้โครงการเหล่านี้มา ผมเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะสรุปสุดท้ายขออนุญาตเวลาเพิ่มจากเพื่อนสมาชิกสัก สองสาม นาทีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปิดบัญชีกลับบ้านฮะท่านประธาน ผมเรียนท่านประธานว่าครั้งนี้เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่มันสุดแสนจะรันทดจริงๆฮะท่านประธาน พวกเราเองเนี่ยจะต้องไปต่อรองในพื้นที่ว่า จังหวัดนี้อำเภอผมจะได้อ่างเก็บน้ำไหมจะได้ งบกันภัยแล้งไหมจะได้ทำถนนลาดยางไหมแต่บางจังหวัดนะครับ ผมว่าก็ได้ครับ ดีใจแทนพี่น้องในสุรินทร์เลยครับ ถนนลาดยาง ดีๆอยู่ครับถึงเวลาสี่แยกก็ขูดแล้วก็ทำต่อ แล้วก็เอาคอนกรีตไปปูปูจนไม่รู้จะปูอะไรแล้วครับอีกหน่อยเนี่ยคันนาที่สุรินทร์อาจจะต้องไป ลาดคอนกรีตลาดยางก็ได้ ในทำนองเดียวกันฮะท่านประธานครับเรื่องที่แย่ที่สุดคืออะไรครับ มันเป็นการตกลงกันไว้เป็นการทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบายหรือไม่ ผมเอาชัดๆก็คือพี่น้องที่อยู่ในจังหวัด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี เรามีงบอบจอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบหกที่ยโสธรอำนาจเจริญหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านอุบลราชธานีใหญ่หน่อยห้าร้อยสามสิบล้านแต่ท่านประธานครับศรีสะเกษ ที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปหาเสียงไว้ ไม่ผิดนะครับเขาไปนอกเวลาเขาก็ไปหาเสียงเพื่อที่จะโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าถ้ายกจังหวัดได้สองตำแหน่ง ปีนี้อบจศรีสะเกษได้เก้าร้อยสี่สิบล้านครับ ท่านประธานครับเรื่องพวกนี้ครับผมไม่แปลกใจแล้วก็เงินพวกเราเนี่ยเราคิดว่าเราอยากได้งบไปลงให้พี่น้องประชาชนทีละห้าสิบล้านทีละร้อยล้านแต่อันนี้มันเป็นหมื่นหมื่นล้าน ท่านประธานครับมันไปที่ไหนอะครับ ผมอยากเรียนท่านประธานว่างบภาษีไม่ว่าจะเงินนอกงบประมาณในงบประมาณนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีหนี้สาธารณะคงค้างอยู่ เก้าจุดเก้า ล้านล้านนะครับ รวมรัฐวิสาหกิจอีก แปดจุดเจ็ด แสนล้านนะครับณวันนี้เนี่ยเรามีหนี้ต้องจะค้ำประกันอีกประมาณ สองจุดห้าสาม แสนล้าน มีหนี้ของรัฐวิสาหกิจ อีก เจ็ดพัน ล้านเงินเหล่านี้ครับเขาเอาไปละเลงกันเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นจังหวะที่คมนาคมจะได้เรียกค่าไถ่ ผมเรียนท่านประธานว่า วันนี้ฝากถามถึงท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านเคยได้ยินไหมครับว่าคำว่านายกห้าร้อยอะครับ ผมไม่ได้ว่าท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ แต่คำว่านายกห้าร้อยตอนนี้มันมีจริงๆ จังหวัดแถวแถว อี อี ซี นี่แหละครับ หัวหนึ่งห้าสิบ สิบคนก็ห้าร้อยไปทำยังไงก็ได้เอามาสิบคน เงินพวกนี้มาจากไหนอะครับ ผมรับไม่ได้ครับเพราะว่างบประมาณตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่มาจากภาษีพี่น้องประชาชนและคุณจะคิดปิดบัญชีกลับบ้านแบบนี้เนี่ยผมว่ามัน สงสารพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับสงสารเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ ผมเรียนท่านประธานว่าณวันนี้นะครับ การจัดงบประมาณผมมั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะ พรรคฝ่ายค้านหลายพรรคไม่รับครับ ถ้าเรารับเท่ากับเราก็สมรู้ร่วมคิดที่จะไปแบ่งเค้ก ผมยังไม่พูดถึงท่านประธานนะครับว่า ไอ้เรื่องที่รถไฟสีส้มสีเขียวจะรับไม่รับนะครับไม่ใช่ครับ ผมโชคดีได้มีโอกาสรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นผู้บริหารประเทศ ท่านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าบริษัทเขาไม่ต้องการสัมปทาน สัมปทานจะครบปีเจ็ดสองเนี่ยเขาขอเฉพาะรัฐบาลเนี่ยเอาเงินคืนเขาเขาก็พอแล้วอันนี้ไปยัดเยียดสัมปทานให้เขา ตอนนี้มีสีส้มเข้ามาอีกนะครับ รายละเอียดเนี่ยค่อยๆมาที่ฝ่ายค้านเรื่อยๆครับ ฝ่ายไหนชนะก็บวกกันไปนะครับออกหัวก็ได้กินออกก้อยก็ได้กิน แต่เรื่องพวกนี้ท่านประธานครับเราจะปล่อยให้มันเป็น หนอนกัดกินประเทศไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมนึกอะไรไม่ออกฮะเมื่อคืนนึกตั้งนานว่าเอ๊ะงบประมาณฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นฉบับสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรดี ผมขอเรียกว่าเป็น งบประมาณฉบับผีปอบครับ ท่านประธานครับผีปอบนี่คืออะไรครับผีปอบนี่คือมันก็จะกัดกินลำไส้ เครื่องในมนุษย์ ทุกปีทุกปีทุกเดือนทุกเดือนและณวันนี้เนี่ยครับหนี้สินประเทศเอาเนี่ยมันเกินจะเยียวยาแล้วครับ และคุณก็ยังจัดงบประมาณประเภทแบบนี้อีกครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะ อิจฉาตาร้อนยิ่งดีใจกับ พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับแต่ท่านประธานครับท่านไปถามเขาหรือยัง ไปทำถนนให้เขาอะฮะเขาต้องการไหมถมถนนสูงกว่าหลังคาบ้านเขาอะ แล้วเขาบอกว่าถนนเนี่ยเอาไว้เพื่อขนพืชผลการเกษตรพืชผลการเกษตรกระทรวงเกษตรได้ทำงบประมาณในการที่จะส่งเสริมให้เขามีเกษตรกรที่ดีมีพืชผลที่ดีหรือเปล่า ทำถนนเพื่อความอยากตัณหาของตัวเองเพื่อที่จะเอาหัวคิวเพื่อที่จะเอาเงินทอนเพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อที่จะเอาไว้เรียกคนที่ อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยไปเป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาล ผมถึงต้องกล่าวหาท่านนายกนะครับว่าท่านรู้ท่านบอกว่าท่านไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันแต่สิ่งที่ท่านทำมาที่ท่านรับรู้ที่ท่านต้องตกเป็นเบี้ยล่าง เพราะ ท่านโดนบีบคอโดนเรียกค่าไถ่ถูกต้องหรือไม่ ผมเรียนท่านประธานว่างบประมาณฉบับนี้เป็นงบประมาณฉบับที่เลวร้ายที่สุด เป็นฉบับผีปอบที่จะกัดกินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หนี้สินไม่ได้ใช้ลูกหลานไม่มีเงินไปเรียน ถึงเวลาขึ้นมาจะต้องผูกคอตายอีกกี่คน ผมเรียนท่านประธานว่าพรรคเพื่อไทยเราไม่รับร่างฉบับผีปอบฉบับนี้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ